เส้นทางที่ไม่มีใครเดิน ซีซั่น 3 ตอนข้อความจากอดีต หลังจากที่ไมโลตัดสินใจเดินออกจากอดีตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะหาทางเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ในใจเขาจะยังมีความสงสัยและความกลัวที่ติดตัวมา แต่ความหวังใหม่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นไมโลเก็บเงินที่ได้จากงานเล็กๆที่ทำในกรุงเทพ และตัดสินใจเปิดร้านเหล้าเล็กๆที่ตั้งอยู่ในย่านที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ร้านของเขาไม่มีอะไรพิเศษ นอกจากบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองเหล้าถูกๆที่เขาเสิร์ฟให้กับลูกค้าผู้มาจากหลายทางชีวิต ไมโลคัดเลือกพนักงานที่เขาคิดว่าเหมือนตัวเขาในอดีตคนที่เคยเจอความล้มเหลวหรือไม่เคยมีทางเลือกในชีวิต ร้านเหล้านี้กลายเป็นสถานที่ที่ช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นใหม่ และไมโลก็พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงและที่ปรึกษาให้พวกเขาทุกคน ไม่เพียงแค่การเปิดร้านเหล้าไมโลยังได้เริ่มโครงการ เติมฝันให้น้อง โครงการที่รับบริจาคของสิ่งของจำเป็นและสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเด็กๆในพื้นที่ชายแดนที่ขาดแคลน ชีวิตของเขาเริ่มมีความหมายมากขึ้นเมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นแม้ว่าเขายังไม่สามารถช่วยทุกคนได้ แต่เขารู้ว่าเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องและกำลังเดินในเส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ชีวิตไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางเดิมเสมอไป แต่เขารู้ดีว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ และการช่วยเหลือผู้อื่นก็ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตยังคงมีความหวังและคุณค่าอยู่เสมอ ในที่สุดไมโลเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นและเข้าใจว่าแม้จะเริ่มต้นจากจุดที่มืดมนที่สุดชีวิตก็ยังมีทางใหม่เสมอถ้าเราพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า
จงอย่าละทิ้งความฝันของตัวเองเพียงเพราะไม่มีใครเดินร่วมทางไปกับเรา จงตามหามันแม้ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่เจอ อย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงหัวใจของตัวเอง ไมโลเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขามากขึ้นหลังจากที่ร้านเหล้าเล็กๆของเขาเริ่มเป็นที่รู้จัก และมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มมารับรู้ถึงความยากลำบากในการจัดการธุรกิจที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่งลูกค้าที่ร้านเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ดูเหมือน จะไม่มีอะไรทำนั่งคุยกันอย่างไร้จุดหมาย จนไมโลรู้สึกว่าพวกเขากำลังเดินทางไปในเส้นทางที่ไม่ต่างจากอดีตของเขา เขาจึงเริ่มคุยกับพวกเขา สอบถามถึงชีวิต และฟังเรื่องราวของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความสับสน ความหมายคำว่าชีวิตของพวกเราคืออะไร
ไมโลถามเสียงต่ำแต่ลูกค้ากลุ่มนั้นหัวเราะพร้อมกันและส่ายหัว ก็แค่ทำงานไปวันๆยังไงล่ะไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก หนึ่งในนั้นพูดขึ้นไมโลรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดเหล่านั้น เขาเริ่มพาพวกเขาคุยในหัวข้อที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับชีวิต ความฝันและความหวัง ในระหว่างที่เขาพูดเขาก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเองเช่นกัน การใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังสร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่น แม้เขาจะไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเอง แต่เขารู้ว่าเขาไม่อยากเห็นใครต้องติดอยู่ในวังวนแบบเดิมที่เคยเป็นไมโลเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆที่ร้านเพื่อส่งเสริมให้ลูกค้าคนอื่นๆมีโอกาสพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการเลือกทางเดินในชีวิต เขาต้องการให้พวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องเดินตามทางเดิมๆ และเขาต้องการเป็นคนที่ช่วยให้พวกเขาเห็นว่ามีทางเลือกที่ดีกว่าในชีวิต ในระหว่างนี้เขายังมีการขยายโครงการ เติมฝันให้น้องด้วยการรับบริจาคของที่จำเป็น และเริ่มมีการจัดกิจกรรมเล็กๆ ที่ร้านเพื่อระดมทุนให้กับเด็กๆ ที่ขาดแคลนในพื้นที่ชายแดนแม้เขาจะยังไม่สามารถทำได้มากมาย แต่เขาก็รู้สึกดีที่มีส่วนในการช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้ชีวิตของเขามีความหมายมาก ไมโลเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ใช่แค่การหนีจากอดีตแต่เป็นการสร้างสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาและในการสร้างสิ่งนั้นเขาต้องเรียนรู้จากการเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ในแต่ละวัน
เราต้องเชื่อมั่นว่าหลายๆ จุดของชีวิตมันเชื่อมต่อกันอยู่ขอเพียงแค่เรายังคงศรัทธาในตัวเราเอง และตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด แม้มันจะนำตัวเราออกนอกเส้นทางบ้างแต่นั่นอาจเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ไมโลนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ในร้านเหล้าของเขาเมื่อค่ำแล้ว แต่ในใจเขายังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่เข้าที่เขามองไปที่ขวดเหล้าที่ตั้งอายุบนเคาน์เตอร์ เขายังคงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความรู้สึกที่มันกำลังก่อตัวขึ้นในหัวใจของเขาไมโลเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากพี่ชาย ไมโล เสียงของพี่ชายฟังดูแผ่วเบา และเต็มไปด้วยอารมณ์พี่ชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่า พ่อไปแล้ว หัวใจของไมโลหล่นวูบเขาหยุดหายใจไปชั่วขณะพ่อของเขาซึ่งเขาคิดว่าจะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้กลับจากไปแล้ว พ่อไม่ได้อยู่แล้วหรือไมโลถามด้วยเสียงที่สั่นไหว แม้คำพูดจะไม่ได้ดังออกไปแต่มันกลับก้องอยู่ในหูของเขาเสมอพี่ชายเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าว่าพ่อเขาเสียชีวิตในเรือนจำเมื่อคืนนี้เขามีอาการป่วยแต่พยายามต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายตอนนี้กระบวนการพิสูจน์จะสาระเรียบร้อยพ่อไม่มีโอกาสกลับบ้านอีกแล้วคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ไมโลนั่งนิ่งอยู่สักพักเขาไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือจะโกรธเสียใจไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเคยคิดว่าพ่อจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาในช่วงเวลาที่เขาต้องการมากที่สุดแต่ตอนนี้เขากลับต้องเผชิญกับความจริงที่แสนเจ็บปวด พี่รู้ไหมว่าพ่อเจ็บปวดขนาดไหนก่อนจะไป พี่ชายถอนหายใจยาวพ่อไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับความเจ็บปวดหรอกพ่อแค่ถามถึงแกทุกวันคำพูดนั้นยิ่งทำให้เมโลรู้สึกผิดมากขึ้น เขาคิดถึงบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวตอนนี้มันเหลือเพียงความว่างเปล่าแล้วแม่ล่ะแม่ยังอยู่ในคุกพี่ชายตอบคงอีกนานกว่าจะออกมาไมโลพยักหน้าเบาๆเสียงของลูกค้าคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในร้านทำให้เขาตื่นจากภวังค์ไมโลพยายามทำตัวปกติแต่มันไม่ง่ายเลยที่จะฝืนรอยยิ้มที่กำลังจะหายไป เขากลับมาที่บ้านเก่าซึ่งเคยเป็นบ้านที่อบอุ่นในวันก่อนวันหนึ่งเขาเคยคิดว่าบ้านนี้จะเป็นที่ที่พ่อจะกลับมาหาเขาแต่นั่นไม่ใช่วันนี้เมโลเดินไปที่ห้องของพ่อเขามองไปที่ของเก่าหลายอย่างที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำภาพถ่ายเก่าๆที่เขาและพ่อยืนยิ้มอยู่ด้วยกันเมื่อหลายปีที่ผ่านมา นั่นคือภาพที่เขาอยากจะเก็บไว้ในใจแต่ตอนนี้มันกลายเป็นการสูญเสียที่เจ็บปวด ผมยังคงคิดถึงพ่อนะไมโลพูดกับตัวเองรู้สึกเหมือนพูดกับวิญญาณของพ่อที่ยังคงอยู่ในบ้านนี้ เขานั่งลงที่เก้าอี้ที่พ่อเคยนั่งและเริ่มคิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาพ่อเป็นคนที่เคยพยายามทำให้ทุกสิ่งในครอบครัวดีขึ้นแต่ก็ถูกขังอยู่ในกระบวนการที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้พ่อคงหวังว่าผมจะทำอะไรให้ดีขึ้น ทำให้ชีวิตของเราไม่ต้องวนเวียนในความยากจน แต่ผมผิดพลาดหลายเรื่องผมท้อและเหนื่อย ไมโลบอกกับตัวเอง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ถ้าผมไม่มีพ่ออยู่ข้างๆ ไมโลมองไปที่โต๊ะทำงานของพ่อที่มีบันทึกบางอย่างที่เคยถูกเขียนทิ้งไว้ พ่อเคยหวังให้เขามีชีวิตที่ดี ไม่ต้องตกอยู่ในเส้นทางที่พ่อเคยเดินทางมา ผมไม่อยากให้พ่อผิดหวัง ไมโลพึมพำ ผมจะทำทุกอย่างให้พ่อภูมิใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเขาคือการทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้พ่อยังคงมีชีวิตอยู่ในตัวเขาแม้ว่า เขาจะสูญเสียพ่อไปแล้ว แต่มันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันให้เขาต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไมโลเดินออกจากบ้านไปที่ร้านเหล้าเขาหยิบขวดเหล้าขึ้นมาและยกขึ้นไปที่ท้องฟ้าเหมือนส่งสัญญาณให้พ่อ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของผม เขาพูดเบาๆ ในช่วงเวลานั้นไมโลรู้ว่าการเสียพ่อไม่ใช่การสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นที่จะต้องเดินต่อไปในโลกนี้แม้ว่ามันจะเจ็บปวดแต่เขารู้ว่าทุกก้าวที่เขาจะเดินในอนาคตจะเป็นการทำให้พ่อภูมิใจแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ข้างๆกันแล้ว
การยืนอยู่ท่ามกลางผองชนนั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่คุณต้องกล้าให้มากเมื่อต้องยืนตามลำพัง ไมโลมองไปยังถนนที่เขาขับผ่านอย่างเงียบๆ มันเต็มไปด้วยความทรงจำของการเดินทางที่ผ่านมาและความหวังที่เขากำลังตามหาทุกก้าวที่เขาเดินไปในโลกนี้ เขารู้ดีว่าเขากำลังทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้เบื้องหลังแต่การเดินทางครั้งนี้ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงในรถบรรทุกเล็กๆ ที่บรรทุกข้าวของบริจาคมาเต็มไปหมดไมโลนั่งเงียบๆราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งภายในใจ ตัวเขาเองก็ยังคงรู้สึกสับสนในหลายเรื่องแต่การเดินทางไป บ้านกระคีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก คือทางที่เขาตัดสินใจเดินเพื่อเริ่มต้นใหม่ เขามองออกไปเห็นภูเขาและท้องทุ่งที่ทอดยาวบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบทำให้เขานึกถึงความเจ็บปวดในอดีตแม้เขาจะยังไม่เข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่การช่วยเหลือคนอื่นเริ่มกลายเป็นเส้นทางที่เขาอยากจะเดินตามเมื่อถึงที่หมายไมโลพบว่าบ้านกระคีไม่ใช่เพียงหมู่บ้านเล็กๆแต่เป็นที่ที่เต็มไปด้วยความหวังที่ยังคงมีชีวิต แม้จะเป็นพื้นที่ชายแดนที่ยากจนแต่ก็เต็มไปด้วยเด็กๆที่มุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อการเรียนรู้
เด็กๆที่นี่เหมือนเป็นการต่อสู้ของชีวิตในทุกๆวันเลยนะ
ไมโลพูดกับครูคนหนึ่งที่มาต้อนรับ ครูคนนี้ชื่อ ครูนัน เป็นครูในโรงเรียนประจำหมู่บ้านที่ทุ่มเทให้กับเด็กๆ ที่นี่ทุกวัน มันไม่ง่ายเลยนะพี่ไมโลเด็กๆ ที่นี่มีความฝันแต่ชีวิตพวกเขาไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ครูนันบอกกับเขาพร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยน ไมโลพยักหน้าเขาเดินไปหากล่องบริจาคที่เตรียมมาและเริ่มแจกจ่ายอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆ โดยมีเด็กหลายคนยืนมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวัง
ขอบคุณนะครับพี่เด็กชายคนหนึ่งยิ้มให้ไมโลขณะที่เขารับหนังสือและสมุดที่ไมโลมอบให้ไมโลยิ้มตอบแต่ในใจเขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งเขาเริ่มเข้าใจว่าความฝันของเด็กๆที่นี่มันเป็นอะไรที่พวกเขาต้องสู้เพื่อให้มันเป็นจริงและสิ่งที่เขาทำวันนี้อาจจะเป็นก้าวเล็กๆที่ช่วยให้ฝันเหล่านั้นกลายเป็นจริงได้ หลังจากที่เด็กๆได้ของบริจาคไมโลกับครูนันก็เริ่มพูดคุยกันในเรื่องชีวิตที่นี่ครูนันเล่าให้เขาฟังว่าเด็กๆบางคนที่มีความฝันอยากจะเป็นหมอบางคนอยากจะเป็นครูแต่เส้นทางของพวกเขามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ คนที่นี่ฝันอย่างหนัก แต่บางครั้งก็ต้องแลกกับการสูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่าง ครูนันพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า พวกเขาต้องทนกับความยากจนแต่ความฝันนั้นยังคงอยู่ ไมโลเงียบไปเขาคิดถึงตัวเองตอนที่ยังเป็นเด็ก เขารู้ว่าเส้นทางชีวิตไม่ได้มีแค่ความหวัง แต่ยังมีการต่อสู้กับตัวเองและโลกภายนอกด้วย ผมเคยคิดว่าการมีเงินมากๆ จะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่วันนี้ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เงินหรอกครับ ไมโลพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ความฝันของเด็กๆที่นี่ มันคือตัวอย่างที่สำคัญให้กับผม การที่เราช่วยเหลือกัน มันอาจไม่เปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่เราจะสร้างโลกที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ได้
ครูนันยิ้มขึ้นมา ใช่แล้วครับพี่ไมโล เราทุกคนล้วนมีภาระที่ต้องแบกรับ แต่มันก็ทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นไมโลเดินกลับไปยังรถบรรทุกรู้สึกเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความคิดที่เขาเคยมีเกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่เป็นการทำบางสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น
บางทีการเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับการหนีจากอะไรบางอย่าง แต่มันเกี่ยวกับการเข้าใจตัวเองมากขึ้น ไมโลคิดในใจขณะขับรถออกจากหมู่บ้านเขารู้ว่าเส้นทางที่เขาเดินมันยาวไกล และมันอาจจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เขาก็มั่นใจว่าโครงการ เติมฝันให้น้องจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปตลอด
ฝันในสิ่งที่คุณอยากฝัน ไปในที่ที่เราจะไป เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็น เพราะชีวิตนี้เป็นของเรา จงทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ไมโลกลับมาจากการบริจาคที่บ้านเกรซในอำเภอท่าสองยาง เขารู้สึกเต็มไปด้วยความภูมิใจในตัวเอง เหมือนโลกนี้มีสีสันมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นแค่การเริ่มต้น แต่เขากลับรู้สึกเหมือนกับได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ ทว่าความรู้สึกดีๆ ที่เขามีเริ่มถูกบดบังเมื่อกลับมาที่ร้านเหล้าเล็กๆ ของเขาร้านที่เขาเปิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น เริ่มจะกลายเป็นที่พักพิงของผู้คนที่ทุกข์ใจจากอดีต เหมือนกับที่เขาเคยเป็นมาก่อน
ไมโลนั่งอยู่ในร้านเหล้าเล็กๆที่เขาเปิดขึ้นด้วยความเหนื่อยล้าและความเครียดที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจ เมื่อเวลาผ่านไป ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปแต่บางอย่างในตัวเขากลับยังคงเหมือนเดิม จนถึงทุกวันนี้แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ใจของเขากลับไม่เคยพ้นจากร่องรอยของความเสียใจที่ลึกลงไปในอดีต แล้วในวันหนึ่ง ขณะที่ไมโลกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ร้านหลังจากปิดร้าน เขาก็เห็นข้อความจากผิงผิงที่ทักมาหาเขาไมโลกดเปิดข้อความด้วยมือที่สั่นเทาและอ่านข้อความนั้น ไมโลสบายดีไหม ทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง ถ้าไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรอยากคุยฉันอยู่ตรงนี้เสมอนะ ใจของไมโลหวิวไหวเมื่ออ่านข้อความนั้นเขานั่งคิดอยู่สักพักก่อนที่จะตอบกลับไปอย่างระมัดระวัง ผิงผิง ขอบคุณมากที่ทักมาครับ ทุกอย่างมันคงไม่ง่ายเหมือนเดิม บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยใจ และไม่รู้จะทำยังไงดี ผิงผิงตอบกลับมาทันที ไมโล เวลามันอาจเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต แต่สำหรับฉันไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ไมโล ก็ยังคงเป็นคนที่ฉันห่วงใยและอยากเห็นเธอมีความสุขเสมอ จำไว้นะว่าสามารถปรึกษาฉันได้ตลอดเวลาหากคุณต้องการใครสักคนที่เข้าใจ ไมโล อ่านข้อความนั้นจบเขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดของผิงผิง แม้เวลาจะพาเขาและเธอไปคนละทาง แต่ใจของเขาก็ยังไม่เคยลืมเธอเลย เขานั่งอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัวๆของร้าน คิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่แล้ว มือถือของเขาก็สั่นเตือนว่าแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ใกล้หมดลง เขาพยายามตอบข้อความสุดท้าย แต่ก็กดส่งไม่ทันข้อความค้างคาอยู่ตรงนั้น ก่อนที่หน้าจอจะดับลงช้าๆ ไมโล ยิ้มบางๆทิ้งมือถือไว้บนโต๊ะก่อนจะลุกขึ้นไปตระเตรียมทำงานต่อไปในร้านเหล้าเล็กๆ แต่ความคิดเกี่ยวกับ ผิงผิงและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นยังก้องอยู่ในใจเขา
เรื่องราวนี้จะจบแค่ตรงนี้จริงหรือไม่ หรือความสัมพันธ์เก่าๆนี้จะกลับมามีบทใหม่ในชีวิตของเขาอีกครั้ง ไมโลมองไปที่ท้องฟ้ามืดๆ รู้สึกว่าเส้นทางของเขากำลังจะเดินไปในทิศทางไหนสักทางหนึ่ง แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นทางไหน